ข้าวจี่อิหยังว้า Channel
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ข้าวจี่เอี้ยงว้ากันนะจ๊ะทุกคน เมื่อเราหาวิธีไม่ให้น้องๆแทะ เฟอร์นิเจอร์ เราก็เลยซื้อกระดูกวัวมาให้คนละอัน ต่อจาก อี พี ที่แล้วที่กัดหมอนกระจุยกระจายนะครับ นี่ เอาให้น้องด้วย พี่แผนจะเอาอันไหน
พี่แผนก็แบ่งจีด้วยจีพี่แผนจะกินคงเดียวสองอังเลยไม่ได้นะ พี่แผนอะต้องแบ่งน้องด้วย นี่นี่นี่ไอ้ว่ามันก็แซ่บดีเด้ล่ะไอ้ว่ามันก็แซ่บดีเด้ล่ะ
อันนี้ไอ้ต้องเฝ้ากินก่อนจังสัน จีสิหยาดของอ้ายไปหมด นี่นี่นี่
จีว่าจีจะกินตรงนี้ด้วยนะ จีจะกินอันนี้พี่แผนกินอีกอันหนึ่งนะจีจะแทะอีกอันหนึ่งนะครับนี่พี่พี่ท่านไหน ไม่อยากให้ใส่แทะเฟอร์นิเจอร์ที่บ้านลองหาซื้อมาให้แทะดูนะครับจะแทะได้กี่วันก็ไม่รู้นะครับนี่นี่อร่อยอร่อยเฮ้ยแซ่บแต่ว่าแซ่บแต่ว่าเกิดมายังไม่เคยกินเลยยังกระดูกยังคือกระดูกง่ายแท้กระดูกยังคือกระดูกง่ายแท้นี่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 เฮ้ยคนละอันเด้อจี
เฮ้ พี่แผนนี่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 เอานี่นี่ นี่ให้น้อง
เจแบ่งแบ่งจีด้วยจีพี่แผนจะกินคนเดียวสองอันไม่ได้นะ พี่แผนต้องแบ่งจีด้วยนะนี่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 ให้จีกินด้วยพี่แผนหนึ่งอันจีหนึ่งอัน แบ่งกันนะเรามาแบ่งกันนะ เราต้องแบ่งกันเรารักกันนะคะ
เอาแบ่งน้องด้วยดิ เออคาบออกมา ให้น้องอันนึง ให้น้องอันนึงนะ
เอาพี่จีไม่กินดีกว่าพี่จีจะนอนแล้วพี่จีจะนอน นอนหลอกพี่แผนนี่พี่แผนอร่อยอร่อย นี่นี่นี่ ว้ายแซ่บแต่ว่าจีบอกกินน้ำอ้ายบ่จีอ่ะ จีบอกกินน้ำอ้ายบอกไม่เอาจีงอนพี่แผนแล้วพี่แผนไม่ให้จีกินด้วยอ่ะ
อาจีเอาอันนี้อ่ะพี่จีอ่ะ จีเอาอันนี้นะ อันนี้ของพี่แผน
แซ่บแต่ว่า นี่นี่จีแฮนได้จังมือว่ามือเดียวกับมืดแล้วตอนนี้ เฮ้ยแซ่บแท้ เฮ้ยพื้นมันหยาบหยาบเลยนี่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 แซ่บแถววะ แซ่บแซ่บแซ่บ ไปนอนดีกว่า โน่นี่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 ว้ายแซ่บแต่ว่า แซ่บแต่ว่าฮะ
กินดีๆ เอาคนละอันเอานี้ไป ไม่เอา ไม่ชอบเหรอ กินดีๆกินดีๆอ่ะพี่แผน
จะกินสองอันไม่ได้นะพี่แผนนะต้องแบ่งพี่จีอันหนึ่งนะ แบ่งพี่จีอันหนึ่งนะ ให้พี่จีกินอันหนึ่งนะนี่นี่นี่ของพี่แผนอันใหญ่เลยนี่นี่นี่อันใหญ่เบิ่มเทิ่มเลย ให้ ให้น้องกินด้วยนะเราต้องรักกันนะครับเข้าใจไหม
เราต้องรักกันนะลูกนะ กินก็กินด้วยกันนะลูกนะ รักกันนะครับ
พี่จิก็อยากกินนะแต่มันอันใหญ่เกินไหมอ่ะเฮ้ย นี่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 พี่จิจะแคะตรงนี้เลยนี่นี่นี่ กินคนละอันนะพี่แผนพี่แผนเคี้ยวดีๆนะพี่แผนเฮ้ยแซ่บจังวะอีหยังวะมันคือกระดูกอีหยังนี่กระดูกอีหยังเนาะนี่พี่จิขออันนี้นะพี่แผนนะ
นี่เอานี่ เอาแย่งกันกินอร่อยใช่ไหม แย่งกันกินแซ่บหลาย แหมยังยิงแขวใส่น้องไหมล่ะแน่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 ให้น้องกินด้วย กินคนละอันสิซื้อป๊าป๊าซื้อมาให้สองอันน่ะ แบ่งกันกินสิเนาะ
เฮ้ยขี้ข้านแทะแล้วอ่ะ เฮ้ยเข้ามาเถอะวะ ฮะ แทะไปละได้ยังนี่เฮ้ยขี้ข้านแล้ว เฮ้ยขี้ข้านแทะแล้วคาบแลนดีกว่า เฮ้ยนั่งลงแทะดีกว่าเมื่อยแล้ว ฮ่า